หนึ่งเธอนึกจะมีอะไรขึ้นมาก็ไปเที่ยวถาม มีผู้หญิงที่เป็นสาวน้อย มีผู้หญิงที่กำลังเป็นสาวแต่งงานใหม่ๆ มีผู้หญิงที่กำลังมีลูกหนึ่งลูกสอง มีผู้หญิงที่แก่เฒ่าแล้วเป็นอย่างไรมาปฏิบัติธรรมเหมือนพวกเรานี่แหละ ไปถามผู้หญิงที่เป็นสาวสาวรุ่น มีหลาน เธอรู้รู้จักน้อย เธอมาจำศีลเธอมาปฏิบัติธรรมนั้นเพื่ออะไรทำไมเธอจึงมาบอกเราได้ไหม ผู้หญิงสาวนั้นจึงบอกว่า หนูมาจำศีล หนูมาปฏิบัติธรรม หนูมีความปรารถนา อยากได้ ผัวที่ดี อยากได้สามีที่ถูกอกถูกใจ ด้วยบุญกิริยาเหล่านี้ขอจงเป็นปัจจัยให้ได้ลูกดังตัวได้ผัวดังใจ จึงได้ได้คำตอบอันนี้มา แล้วก็ไปถามผู้หญิง ที่เป็นสาวแต่ก็แก่หน่อยถามว่าเธอ เธอมีผัวหรือยังมีแล้ว
โอ้ ต่อแถวอยู่ดีตอนนี้
คุณยาย
โซล่า
มีลูกหรือยัง
เซลล์
มีลูกคนเดียวยังรู้อยู่ บางคนก็บอกว่า ว่าไปถามคนหนึ่งตอบอย่างหนึ่งไปถามคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของเราก็เลย บอกว่าเป็นอย่างนั้นแหละวิสาขา ผู้หญิงทั้งหลาย ย่อมมีความปรารถนา ต่างๆกันไปจึงไปประพฤติพรหมจรรย์ไปกระทำกิริยาวัตถุ ผู้หญิงจึงมีชื่อว่าอิตถี ท่านเองอิตถีคือผู้ที่มีความปรารถนาต่างๆในอิตถี แล้ว นางวิสาขาก็ถามว่าความปรารถนาของเขานั้นจะสำเร็จไหม ท่านกล่าวว่า ตัญจโสสีลพโต มะ สิโนเจโตปนิชนะ ความปรารถนาของผู้มีศีล ย่อมสำเร็จ แต่ความปรารถนาของผู้ไม่มีศีลนั้น ย่อมไม่สำเร็จ
หรือว่าหาศาสตร์มาปู
เพราะฉะนั้นที่เราเอามากันนี้สิ
เอาแบบนี้ป่ะ อ๋อ
ความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้
อ๋อ
ท่านเป็นผู้มีศีลมีธรรมอย่างนี้ ไม่ท้อถอยไม่ง่อย
เดี๋ยว ก็แขกผู้มีเกียรติมานั่งนำสะดอก
ไม่ถอยเลย ความปรารถนา
พวกผู้ตุนก็ได้
อ่าเพิ่นบ่มานั่งนำว่าติ
เออ
เราเราถวายแล้วเด้ <laughs> เราถวาย จตุปัจจัยไปแล้วเด้
สร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรหรอกไม่แน่ เพียงแต่ ให้หางแป้ง กินแห่งการเอาไปโปรยใส่รอบ
ทำมาจะโมง แรง
พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า
ปกติก็หกโมงนั่นแหละเพิ่นค่ำ
ทำก่อนนี่แล้วหกหกโมงครึ่งจะได้รับ
แล้วก็อธิษฐาน
บ่บ่เป็นหยังดอก
เออ
ไปไปโลดไปไปแล้วก็มาก็ได้ดอกบ่
ขอให้ได้มีลูก
เออ
ยากดอก
ที่ประเสริฐ
จะไปจะไปช่วงหกโมงครึ่งขึ้นกันหันละหกโมงครึ่งครับ
มี ลูกเป็นผู้ที่โลกบูชาได้เป็น
อ่า
พระมารดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอืม
เอามาแจกมาไหมเหรอ
เออเออติดเลย ตะกี้ต้องกินไอ้นี่แล้ว
มันตรงไปเป็น
คิดแต่เฮ็ดหลายไปหาเอาเนี่ย
มันนั่นนี่เห็ดโปตามว่าแก่นเขาทำไมแจก
เมื่อวานนี่กูก็ได้อยู่สองดอก
กิน กินอะไรกินไม่น่าลำเสียงนะ
เฮ็ดต่อไฟหนึ่งเลย
อืม
แสบดอกเห็ดโปะไง
หลายหนึ่ง
อาปลาหมากูไปแกงเมื่อมาเรื่องมันสดทำไมไรสู้ทำไมจึงไฟอ่อนไม่ได้เมื่ออ่อนก็ไปแกงนั้นเห็ดไฟอ่อนๆมันแซ่บ
ไม่
เออ
มามามักแกงมันสงไผกันเด้ มันมันอ่อน
มันเลยไปหา
มันอ่อนกว่ากัน
ทำไมไรมาแกงก็จะมาเป็นแข็งๆไม่แซ่บ
ไฟใส่กลัวดิ
ไม่ใช่ไฟอ่อนแกงในให้ปวกมาแซ่บ
อ่อนของหวานมันทุกไว้
อืม อืม
นั่งเบิ่งอยู่นี่หลายละบาด
อืม
อืมหลาย
หัวคนหัวพี่
เมื่อนั้นตัว มาให้
ผม ได้แล้วอืม
มาให้ฮับมาใบมา มันมาห้าบมันไปเก็บปูนข้างอันก็ต้องกองไหนหน่อยฮะ
โอ้
หาบน้ำมัน
โอ้
มีดวงห้องซื้อเท่าไหร่เนี่ยที่ทุ่งละเศร้าสิ
เออเป็น
สองถุงสามสิบใช่ไหมนะที่หลวงเอามือจะมีได้เบี้ยแถมจากเบอร์
เอาไปกูมันไม่ใช่โอ้บ่ได้
เออมันหายใจมันจะตายจะหายแผงกูละฮะ
เออ
อืม
อืมสามสิบสี่สิบสามสิบอยู่
เอาของ
ไม่เจอนะเพราะ เพราะเขานั่ง
อืม อืม
เออ เมื่อมันไม่ได้ให้เขา
อืม
เป็นมาขายหมูมันหลาย
ไอ้หมุกมันก็ไล่ไล่สาวก็นอเฮ้ยสมมติว่าสาวบาทมันคือโยกยกบาทมันก็คือนะ
อืม
ไล่นี้ ชากลากมันเราก็ไม่พูดไป
ของให้น่ะมามันให้ลายอยู่แต่ว่ามันมีซ่อมเขาเหา
แม่นบ่
อืม
มันไม่ได้ลายเลยมันไปซ่อม
เออ เออ
ชอบบ่ได้
ไปทำมันมีซ่อมเขาเหาเมื่อต้องแค่
บ่ได้อีหมุกมันชอบเรียบร้อยแล้ว หลายของมัน
แต่มันยังไปสร้างให้มันมาเฮ้ยแล้วมัน มันเลาะซื้อเอาแล้วต่อเอาเนี่ยได้
โอ้
มันลดเท่าโลบอกไม่ให้ ข้อความ อ่อนอยู่ สวดมาติกาเมื่อคืนสวดไปสวดมาก็อย่าลง
อืม ยังหลงผู้ใดพาหลง
อืม
แม่นยาทานบุญมีบ่เนาะพาหลง
นั่นแหละ เกิดนี้
นะ ไป
คือเขาทำวัดเนาะ
ไปไปบ่รอดเด้อนั่นคันคันให้เพิ่นเป็นหัวหน้าไปบ่รอดเด้อ
เออ ถ้าคือเขาทำวัดคือทำผู้เดียวนี่มันจะมันจะไปไม่ได้ถ้าทำหลายคนมันจะซอยกันไง
เราบ่ได้ เราบ่ได้แข็งแรงปานนั้นเด้นั่น
คนไม่ทงคนละท่อหนึ่ง
ไอ้เสือว่าวันที่หนึ่งเพิ่นมารถสิมาจอดอยู่นี่
คันหมู่ เอ้ ยเจ้าก็ได้
ผู้ใดอยากเชื่อก็เชื่อเด้อ โอ้ยเขาโหเสีย
เออ
เออ
มันจักปีมาแล้วเราเราเว้านี่
บ้านแบบอัน ในในเล่าน่ะเรายังเสือหรือบ่เราเราเว้าตลกไปซื่อๆ
อ่ามันบ่ออกมันจากหัวมันบ่ออก
คือคือสิกอมพวกมากอมก็คือสิกอมได้คักแท้นะ
อ่ามันหลง หลงแล้วหลงแล้วเอาคือกันกับคนเป็นบ้าคน
เออ
คนอันคน
เออ
อ้างว่าจะได้ดิ
หลงน่ะ
คนมากอมนั่นคือสิกอมเฮาได้แท้น่ะนะ
ได้ตัว
อ่ะ
ได้ต้องสิได้สิ
อืม
เขา
อ้าง
ได้
ความอยาก
สิได้
สิได้
ได้มันอยู่ในห่วงอันนั้นอยู่ในห่วงอะ
คิดว่าสิได้อยู่นี่
เออ
ก็แบบยายยอดแหละเห็นบ่
อืม
แบบละยอดน่ะเห็นบ่ เราก็ แบก
มื้อใดก็เพิ่นว่าสิเลี้ยงนะฮะว่าสิกินเลี้ยง
หาบ
อันเพราะว่า
อิหยังน่ะนะ
หัวพอตื่นหัวพอตื่นบ่ต้องเอาหัวพอตื่นหรือว่า
เราก็หาบของเห็นบ่บัดไปปัวเราเศร้าเห็นบ่เรา
ต้องเศร้าหา
เราย้อนเราอันเขาว่าเจ้าหาบนั่นหาบนี่ว่าข่อยคือเป็นข่อยคืออายแถวเห็นบ่ บัดเราดีมาแล้ว
บัตรสตินี่
เรายังบ่ทันหัวเมื่อ
บ่มันบ่เห็น
นะเจ้ายังยังอันนั้นเนาะเขา
อืม
บ่เมื่อใด
ว่าแต่ว่าอันนั้นยังเชื่ออยู่
เราสิได้หยังวะเราสิได้
มันหลงเด้
ผู้วีก็มอบให้วัด ก็อันผู้อันไม่ออกบ่เงินก็มอบเขาวัดเอาซะว่าบ่
อืม เออ
เอาเงินก็บ่เอาเอาเงินมาเอา
เอาดอก
ผู้หวีเดียว
เออ
มันคือกันกับอันเฮาหลงป่าหลงเมืองนั่นแหละ
เออ
อ่า ขี่รถไปแล้วบัดสิออกมา
ธุระนี่แล้ว
บัดสิมาอันนาสานี่หลงเห็นบ่มันคือ
ตอนนั้นเราขึ้นไปบ้านเนาะเนาะ ยายตองยายลิ้นไปไสเหรอเว้าเนาะ
อืม
อืม
อืมเป็นหยังเนาะตัวว่า สิมาบอกเล่าน่ะนะสิได้สิบเจ็ดล้าน
<laughs>
เอาไปยังสิได้เนาะมาใจละละละต้องลงทุนไปเราลงทุนน่ะคนละพัน เราไปทำไปสองจะต้องไปลงทุนเราด้วย <laughs> ฉันสิบเจ็ดล้านเด้ออืม โอ้ยไม่ได้ไปลงทุนแล้วเรามาใส่แล้วเพิ่นซื้อๆวันนั้นเด้อเขามีลงทุนเขาว่า
อืม
พูดพูดพูดละบาทนะแล้ววันที่เพิ่นว่าสิบเจ็ดล้านนะ
อืม
อืม อืม
ว่าสิ
แล้วก็เอารูปมาแล้วนี่ให้เบิ่งเด้ รูปมันเพื่อเราไปประชุมในระดับนั้นระดับนี้หรือว่านะง่ายง่ายๆว่า
ขาย
อ๋อ
อยู่มหา โรงแรมง่ายๆ
เอิ้นขายขายฝันขายข้อมูล
สามฝัน
เอาข้อมูลเราไปขายพร้อมแล้ว
อืม
หม้องมัน <laughs> หม้องมันเสียหาย
ที่มาได้อยู่เรื่อยเดี๋ยวได้อยู่เรื่อยคือเอาเงินมาเอาเงินจะหาเพราะได้อยู่เรื่อยเพราะอุ่นเงินอยู่เรื่อยเนาะ
หล่ออยู่เลยสิ
แม่นอยู่ว่าเพราะว่า ของยาปีคือไปเนี่ยนะของของนมการเนี่ย ที่ว่าเขาเขาโอนเงินอยู่เรื่อยก็จะมอบที่ดินให้นะ
อืม
อืม
แล้วบ่ได้มา
โอ้บ่เห็นนะ